Jan Vertonghen เป็นกองหลังระดับตำนานของเบลเยียม และเป็นนักเตะที่มีเรื่องราวการเดินทางในอาชีพที่น่าสนใจมากคนหนึ่ง นี่คือเรื่องราวที่ละเอียดและน่าสนใจเกี่ยวกับเขา อาชีพค้าแข้งที่โดดเด่น บันทึกสูงสุดในทีมชาติเบลเยียม แฟร์ตองเกนเป็นนักฟุตบอลที่ลงเล่นให้ทีมชาติเบลเยียมมากที่สุดในประวัติศาสตร์ โดยมีสถิติการลงสนามให้กับปีศาจแดงแห่งยุโรป มากถึง 157 นัด ตลอดระยะเวลา 17 ปี เขาคือส่วนสำคัญของ Golden Generation ที่พาทีมคว้าอันดับ 3 ในฟุตบอลโลก 2018 คู่หูแห่งสเปอร์ เขาเป็นที่รักของแฟนบอลท็อตแนมฮอตสเปอร์อย่างมาก ในช่วงที่เขาเล่นให้กับสโมสร 2012 ถึง 2020 การจับคู่ในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กกับโทบี้ อัลเดอร์ไวเรลด์เพื่อนร่วมชาติและเพื่อนสนิทตั้งแต่วัยเด็ก ถือเป็นหนึ่งในคู่หูแนวรับที่แข็งแกร่งที่สุดในพรีเมียร์ลีกช่วงนั้น ความสามารถรอบด้าน แฟร์ตองเกน โดดเด่นในเรื่องของความหลากหลายในการเล่น เขาเป็นกองหลังตัวกลางที่ถนัดเท้าซ้าย ที่มีเทคนิคดีเยี่ยม สามารถขึ้นเกมได้ และยังสามารถเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายได้อย่างยอดเยี่ยมอีกด้วย ชีวิตส่วนตัวและมิตรภาพที่น่าประทับใจ เพื่อนซี้ตลอดกาล เวอร์ทองเกน และอัลเดอร์ไวเรล มิตรภาพระหว่างเขากับโทบี้ อัลเดอร์ไวเรลเป็นตำนานที่น่ารักในวงการฟุตบอล พวกเขารู้จักกันมาตั้งแต่สมัยเรียนที่โรงเรียนเดียวกันในเนเธอร์แลนด์ และยังคงเป็นเพื่อนร่วมชาติ ทีมสโมสร และเพื่อนซี้ในชีวิตจริงมาจนถึงทุกวันนี้ ความทุ่มเทเพื่อการกุศล แฟร์ตองเกน ได้ก่อตั้ง Jan Vertonghen Foundation ขึ้นมา โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อสนับสนุนให้เด็กๆ ในโรงพยาบาล สามารถเล่นและทำกิจกรรมสร้างสรรค์ได้ โดยไม่คำนึงถึงอาการเจ็บป่วย ซึ่งเขาเผยว่านี่คือส่วนหนึ่งของชีวิตเขาที่เขารักพอๆกับฟุตบอลและครอบครัว ความท้าทายทางจิตภาพและอาการบาดเจ็บ ผลกระทบจากอาการบาดเจ็บที่ศีรษะ แฟร์ตองเกนเคยเปิดเผยอย่างตรงไปตรงมาว่า เขาเคยประสบปัญหาทางจิตภาพและสภาพร่างกายที่ย่ำแย่ต่อเนื่องเป็นเวลานานถึง 9 เดือน หลังจากได้รับอาการบาดเจ็บที่ศีรษะอย่างรุนแรงในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกปี 2019 เขาเล่าว่าในช่วงนั้น เขามีอาการไม่สามารถทนต่อผู้คน หรือสถานที่ที่แออัดได้ ต้องออกจากร้านอาหารหลังจากเข้าไปเพียง 10 นาที และรู้สึกว่าร่างกายทำงานได้ไม่ปกติ แม้ว่าผลตรวจทางร่างกายจะเป็นปกติทุกอย่าง เขาเชื่อว่ามันคือปัญหาจิตวิทยา และเป็นสาเหตุทำให้ฟอร์มการเล่นของเขาตกลงอย่างเห็นได้ชัด การเปิดเผยเรื่องนี้ของเขามีส่วนสำคัญในการสร้างความตระหนักถึงความสำคัญของสุขภาพจิตในนักกีฬาอาชีพด้วย การตัดสินใจแขวนสตั๊ดทีมชาติ การตัดสินใจอำลาทีมชาติเบลเยียมในปี 2024 ล่าสุดเขาเพิ่งประกาศแขวนสตั๊ดกับสโมสรด้วย เป็นผลจากการที่ร่างกายไม่สามารถทนทานต่อความเจ็บปวด จากอาการบาดเจ็บเรื้อรังที่ข้อเท้าได้อีกต่อไป โดยเขาเคยกล่าวว่า เขาทนทรมานจากอาการปวดทุกวัน และไม่ต้องการพึ่งยาแก้ปวดไปตลอดชีวิตการค้าแข้ง